มาแล้วโทรไปถามเราผัดว่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเด้อสบายดีพ่อลุงแม่ป้าสาวไห้สาวโซนกรรมกรใน
ราคาเบียร์เมื่อบาท ไปจุ่มมันนะ
ไป
คามสามล้อที่คิดฮอดร่างแฝงเบิดทุกท่าน
นางว่าเขาจะคนได้ไปเมืองสมุทรทองมันจะอะไรน้ำมันเขาเลยได้หรอ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำบ่าวผู้ไทเด้อพี่น้องเด้อ กล้องก็มีจะเห็นแหน่เบิ่ง สาวผู้ไทสาวเมืองชน บ่าวผู้ไทสาวเมืองชน <laughs> ขออภัยหลายๆพี่น้อง วันนี้ก็อาหารของเราก็เจ่วแมงแคงพี่น้อง กะโคแมงซ้อน บนใกล้
เห็ดไปเฮือนเองเหรอบ่
นี่อันนี้คือแจ่วแมงแคงไปการเมื่อคืนนี้ มือดำมือแดงหมด มามาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน ได้อยู่69โต
มันหอยเด้อ
ตรวจแล้วบ่ไปขายเครื่องแก่เบิด
แก่หมด มันก็เลยเป็นปลาเค็งปลาป่นนั่นมีแค่
ข้างนี้ก็แดงกัน แดงหมดสองข้าง ข้างหลังก็อาจสิหกเลยเด้อพี่น้อง
ไอ้กี้สั่งนู่ เราไปอยู่เราไปเพื่อนเราไปใส่ ตอนเราได้มาให้นี่เด้อ มันก็ดีกับสั่งมันคอยเพราะว่า มันสิได้มันบ่ได้แล้วมาใส่มันบ่ได้เลย
มันจะหนูตัวน้อย
มันก็ดีแล้วก็ไป เมื่อเมื่อเว้นเว้นกลางเว้นกลางคืน
มันยามโดนก็เบิดคืนนี่นะ หิวนอน
ยามรถ ยามแล้วเราก็งอน
เพิ่งไปอยู่ปลายไม่ได้จะไม่ไกล สิได้อยู่งาม สังหากกโมง
จะลงถงมากระโพดมากระโพดมันคอแกหรอ ปู
ซื้อก็ปูบอกว่า
มาปลูกเลย แต่มันทอง วันนั้นไปขายมาแกงมัน แกหรอ
ไม่ได้หลงทาง
ผ่าพันคอ
อันนี้ไปเส้นโต๊ะ ไปในบ้านด้วยเส้นในบ้าน
อืม
บักแม่นมันกินข้าวแล้วบ่
อืม
ขึ้นไป
ກິນຈົບໆ ຈັບໆ ໄປ. ງານນີ້ແມ່ເງິນໃຫ້ 5,000 12 ໂມງໄດ້ມາເຮືອນກິນເຂົ້າ ມາຄົນດຽວດອກໄປ.
ມັນຈະປານໃດກັບເຂົາ.
ມັນແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ ມັນນະ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂ້າງເພິ່ນຕື່ມ. ສາມກັບນິ້ວມືສາມຊົນ <coughs> ຄຳຕື່ມ. ມານີ້ກິນເຂົ້າແລ້ວ ມາ.
ນີ້ເກີດແລ້ວ ເຮົາເກີດແລ້ວເນາະ. ມັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບ. ເລື່ອງຜັກເຂົ້າເນາະ. ມັນໄມ່ເຫັນຜັກເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນໄກໂພດ. ພໍປິດປະຕູ ໝາມັນຂຶ້ນ ໝາຂຶ້ນເຖີດ.
ມີແຕ່ໜ່ວຍຕົວນີ້ໝູເລີຍ.
ເບິດລະ.
ມາ. ມັນເມື່ອຈະໄປຊື້ລູກເຕົາພີ່.
ເມື່ອມັນກໍລືມແບ່ງໃຫ້ພໍ່ເພິ່ນ ລືມປາໃຫ້ພໍ່ ພໍ່ກິນບໍ່ໄດ້ຈົນໝົດ.
อิ่มแล้วพี่น้องมา อ้ายสาวเมืองชนก็คือสิอิ่มนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ປີ້ງປາ ປາໃຫ້ແມວພີ່ນ້ອງ.
มันมีเยอะบ่
ກິນນຳ ແມວກໍນຳ ແມວກໍກິນ ຄົນກໍກິນ.
ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບໃຜມັກຄລິບນີ້ກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ກົດກະດິ່ງ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວເມືອງຊົນກັບບ່າວຜູ້ໄທເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສຳລັບຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ກັບເຮົາສອງຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາສອງຄົນຂໍລາໄປກ່ອນ ບາຍບາຍ.